โอ้โหเรื่องนี้แม่งถ่ายจริงหรือแม่งเป็นหนังวะเนี่ยทุกคนแม่งสับสนกันไปหมดกับเรื่องเปรตเดินดินกินเนื้อคนครับใครเคยดูเรื่องนี้แล้วหรือยังไม่เคยดูมาตามดูรีวิวกันเลยครับผมเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนักศึกษานะครับเข้าไปถ่ายสารคดีกันในป่าดงดิบนะพอเข้าไปแล้วเนี่ยดันเสือกหายตัวไปอย่างลึกลับครับก็ทำให้ศาสตราจารย์เนี่ยซึ่งสถานีโทรทัศน์ส่งเข้าไปครับว่าเฮ้ยแม่งเกิดเรื่องเชี่ยอะไรเกิดขึ้นว่าอยู่ดีนักศึกษาแม่งหายกันไปในป่าแบบลึกลับซ่อนเงื่อนมากมายเหลือเกินครับจนสุดท้ายด็อกเตอร์ก็ไปถึงปุ๊บก็ไปสืบครับไปเจอกล้องที่นักศึกษาได้ถ่ายทำสารคดีครั้งนี้เอาไว้โอ้โหและทีนี้เรื่องแม่งแดงครับบานปลายตั้งแต่พฤติกรรมแปลกๆที่เกี่ยวกับคนป่าแล้วครับกินอะไรกันเถื่อนๆดิบๆฆ่าก็มีฆ่ากันจริงๆจังๆบ้างบางฉากนะครับจนสุดท้ายนะครับคนดูเข้าใจผิดเว้ยคิดว่าหนังที่ถ่ายทำจากเรื่องเนี้ยแม่งคือเรื่องจริงนะครับจนผู้กำกับแม่งถูกดำเนินคดีครับกับเรื่องนี้นะครับเปรตเดินดินกินเนื้อคนครับผมเรื่องนี้นี่ไม่เหมาะกับคนเพิ่งหัดดูหนังสยองขวัญนะใครที่ชอบหนังแนวนี้ครับเตรียมใจไว้ให้ดีกับเปรตเดินดินกินเนื้อคนครับไปดูกันว่าศาสตราจารย์แกไปเจอกับอะไรนะฮะขอบอกได้คำเดียวว่าคุณจะร้องเชี่ยหนักมากครับเรื่องนี้ไปเราไปดูกัน